สวัสดีครับ สวัสดี คุณผู้ชมทางช่อง YouTube ครับ อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับผม พลังธรรมชาติครับ ฝนตกครับ ตอนเช้านี่ผมปล่อยควายลงกินหญ้าอยู่นะ <laughs> ช่วงนี้ปล่อยควายเล็มหญ้าอยู่ครับ ฝนตกประมาณ4 ชั่วโมง นี่ยังว่าแห้งไปแล้วนะครับ ฝนตก4 ชั่วโมงติดกันเลย เนี่ยก็ยังมีเมฆฝนขึ้นมาเรื่อยๆครับ คิดว่าเวียงป่าเป้านี่น่าจะโดนน้ำท่วมหรอก ท่วมนักตัว ฝนจะหยุดก่อนหน้านี่ครับ วัวควายก็ได้เล็มหญ้าประมาณ ชั่วโมง2 ชั่วโมงครับ ได้ออกมาเล็ม จากนั้นก็กลายเป็นทะเลเลยครับ หญ้านี่ไถ เหนียวสุดๆ ไถตะกร้าไว้ครับ เตรียม จะซิมก้าครับ น้ำท่วม น้ำห้วยก็นัก น้ำที่มันออกมาจากในป่าก็นักครับ ฝนตกหนักขนาดนี้ แต่ว่า มันมีปลานะ ปลาดุกครับ ปลาดุกปลากั้งปลาลิม มันจะขึ้นตัวน้ำห้วยมาครับ ตอนไห้หน้าตะกี้ก็ปะครับปลาดุก ตัวแขนมัน ตัวใหญ่ขนาดครับ แต่ไม่ได้เอามันสิครับ <coughs> เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ นี่ น้ำฝนล้วนๆครับ น้ำใสนี่ ไหลออกมาจาก ในห้วยนี่ครับ ไปนะตึกน้าไว้ครับ ทำสัก 2-3 วันครับ จะเริ่มซิมกา หญ้านักเกิน เต็กจะได้ก็บ่ลง ดู หญ้าคุ้ง วัวควายมันบ่กิ๋นครับ มันแก่ มันเฒ่า หญ้านี่ก็ยาวจ๋นบ่ต้าวแล้วครับ บ่ได้อยู่ตัดเลย หญ้าเข้านกก็ออกดอกละ เดี๋ยวมันจะแผ่ เดี๋ยวต้องตัดสักรอบก่อนครับ เหมาะขนาดเนาะ น้ำห้อยน้อง <laughs> ยางรถ แม่ ปี๋นี้นี่ นักแกพ่องครับ เนี่ยนะ น่าจะโดนน้ำท่วม มันก็มีได้มีเสียครับ สำหรับผมนะ อย่างผมเลี้ยงงัวเนาะ งัวผมนี่ต้องก๋านหญ้า ต้องก๋านน้ำฝน ผมก็บ่ค่อยมีปัญหาครับ ท่วมได้ท่วมไป แต่เฮาจะได้หญ้ามาแตนครับ ไปตางไหน ไปตางไหนผ่อไป <laughs> มันก็มีแต่หญ้าแหละครับ ฝนตกหนัก แต่สำหรับบางคนตี้เปิ้นปลูกข้าวโพดใก้น้ำนี่ เปิ้นจะบ่ค่อยชอบครับ น้ำมันจะท่วม ผมเยียะนา <laughs> ผมเยียะนานี่ผมจะบ่ป้านคันนาครับ <laughs> ผมจะปล่อยหื้อหญ้ามันขึ้นครับ ข้อดีของก๋านปล่อยหื้อหญ้าขึ้นคันนาก็คือ เวลาน้ำนองครับ น้ำนองน้ำท่วมนี่ คันนาจะบ่ปุดครับ คันนาจะบ่ขาด ถ้าเฮาใจ๊ยาฆ่าหญ้า เวลาน้ำนองมามันบ่มีหยังยึดเกาะดินครับ อันนี้บอกไว้เลย ปุดแน่นอน ขาดแน่นอน สมัยก่อน ตอนเป๋นละอ่อนน้อยก็ ป้อแม่ก็จะพ่นยา พ่นยาคันนา ตอนตี้ยังบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเตื้อ พ่นหมดครับ พอน้ำห้วยนองมาสักเล็กสักน้อย น้ำฝนตกนักๆ คันนาปุดครับ ไปตางไหนก็มีแต่หลัก ปักคันนาครับ แป๋งคันนา ต้องค้างน้ำออกสักหน่อยครับ ก้านี่หอมขนาด นี่เป๋นก้าข้าว กข 6 ครับ นี่จะลกมาซิมสักหน้อยนึ่งก่อน มาตั้งยาวๆ ครับ มาซิมไว้ก่อน ใส่ปุ๋ยไส้เดือนครับ มันมีน้ำตางบนไหลมา ไปตางไหนก็มีแต่เสียงน้ำครับ ฝนตกหนักเกิน เกินความจ๋ำเป๋น อันนี้เปียนี่ก็งัวบ่ได้ลงกิ๋นครับ เริ่มใหญ่ละ สภาพ ตกแต๊ตกว่า มีตึงปูตึงป๋าครับเนาะ นี่เป๋นปู ปูในนาผมนี่แหละ มันขึ้นน้ำ นี่ครับ ปูตั๋วแม่ ปล่อยครับ ต๋ามสไตล์ครับ <laughs> ปล่อยทุกอย่าง ปะป๋าปล่อยป๋าครับ ปะปูปล่อยปู ปล่อยหมดครับ ปล่อยหื้อมันเป๋นธรรมชาติตี้สุดครับ งูนี่ผมแทบจะบ่ฆ่าเลย บ่ฆ่ามันซ้ำครับ งูถ้าบ่จ๋ำเป๋นครับ แต่ตัดใส่มันนี่อาจจะโดนแบบบ่ได้ตั้งใจ๋ครับ หญ้านี่มันเฒ่ามันแก่ครับ นี่ต้องตัดออกครับ แต่มันนี่ก็แม่นหมดนะ แต่มันแก่ครับ แก่จ๋น เปิ้นก็ตัดเอาแต่หญ้าเนเปียครับ คนเฒ่าบ่ได้ตัดเอาหญ้าแพงโกลาออก เดี๋ยวจะลองซื้อใบตัด ใบตัดหญ้าแบบยาวๆ ครับ แล้วก็เอามาลับคมกลับด้านนะ หันในติ๊กต็อกครับ มันใจ๊ใบมีดยาวกั๋น ตัดแพงโกลา เดี๋ยวจะลองดู มันได้เวยกว่ากั๋นครับ ใจ๊ใบมีดแบบกลมแล้ว มันเป๋นก๋านลับครับ ลับทีละซี่ ทีละซี่ไป มันหลายครับ หลายซี่ครับ นี่ก็ตัดออกหมดแล้วครับ เวยครับ ตัดหญ้าเนเปีย ตัดเสร็จมันก็แตกหน่อทันทีครับ ได้ฝน แถวนี้จะลงขี้งัวไว้ครับ มันก็เลยเขียว ตางปู๊นก็ไล่กั๋นมาครับ แล้วก็จะเป๋นนี่ แป๋งนี่ ควายจะกิ๋นดีครับ งัวถ้าสับ มีเวลาสับหื้อมัน มันก็กิ๋นดีอยู่ เนี่ยบนดอยก็เริ่มออกแล้ว เดี๋ยวอาจจะต้องไถนาครับ ไถนาละไว้ หญ้าตี้อยู่ก๋างต้งนี่ งัวควายจะบ่ได้ลงกิ๋นละ จะปล่อยให้มันกิ๋นอยู่ตังนอกนี่ แล้วก็ตัดหญ้าในแปลงครับ ช่วงลงนา เมื่อกี่วันนี่แหละ ซิมกล้าเสร็จก็รอสัก 10 วันครับ จะเริ่มปลูกกล้าข้าวตี้เหลือจากซิมไว้ ก็เยียะกั๋นอยู่สามสี่คนครับ แต่ก็วางแผนดีๆ ก่อนนะครับ วางแผนบ่ดีก็ปลูกนาล้า น้ำท่วมก็บ่ได้กิ๋นข้าวครับ ปี๋นี้ก็ยุบไฮ่นั้นนึ่งไฮ่ละ ปลูกหญ้าแตนครับ เริ่มนี้ก็จะมีพันธุ์หญ้านักขึ้นละ ก็จะเอาปลูกไฮ่ยาวๆ นี่ได้หมดละ แถวนี้มันเป๋นนาดอนครับ ใส่บ่ได้ เอาไว้ลงกล้า ปี๋นี้ป๋าขึ้นต้งขึ้นนาไปแล้วรอบนึ่งแล้วครับ รอบนั้นนี่ยังบ่ได้ลงกล้าเตื้อ รอบนี้ก็น่าจะขึ้นแหม ป๋านะ ปี๋นี้ถ้าไถนาเจ๊าก็ ป๋าก็จะอยู่ในนานักครับ ในนามีป๋า ในนามีข้าวครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกั๋นว่า ปี๋นี้น้ำมันจะท่วมนาขนาดไหน แต่มันจะท่วมทุกปี๋ครับ ท่วมนักก็บ่ท่วมน้อยเต้านั้นน่ะ จะท่วมโซนนี้ครับ ตางข้างห้วย จะหลากเข้ามาท่วม ถึงน้ำจะท่วมนา แต่ก็ยังมีงัวมีควายอยู่ครับ แม่หนุนก็ยังบ่เกิดเลยครับ มันเฒ่าป๋าออกไปเลี้ยงกิ๋นหญ้าก่อน ออกตึงงัวตึงควายครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ